เนาะ แว่นตาบ่ทันใส่ ลืมใส่แต่แว่นตาเรื่องราวอะ ของบ่ทันเฒ่าว่า เฒ่าบ่เฒ่าก็ใส่แว่นได้คือเก่านั่นล่ะ
อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้รวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิต จากว่านานแสนนานก็บ่มีไผฮู้ มีแต่ตำนานเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่ ลูกมาขอกราบไหว้องค์เจ้าให้เบิ่งแยง สิมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาโค ผู้ที่ครองบาดาลสืบนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนิลผู้อินแปง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นธูปเทียนดอกไม้บายศรีแต่งงามละหง ขอให้องค์นาโคเปิดทิศทางให้งามแจ้ง เอาเด้อคันว่าอยู่ของ อยู่ต้องไว้ของตัวแว่นลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแยง เตรียมหมากไม้คารวะบูชาเป็นบายศรีข้าคนให้พ่อนำคุณธรรม โอวาทบายศรีผู้นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมี ขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมา ขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ น้องนอบน้อมตนทำบุญเพื่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแห่งใต้ตำบาดาล ขอให้ประทานพรลูกหลานใต้ อนันตนาคราชองค์ใหญ่ ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาล บารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาล ลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมี อนันตนาคราชองค์ใหญ่ ปกป้องภัยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายศรี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายศรี ขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรม นำคำเว้ คำจากองค์อ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายนวลเทพไทยกายเทพแฟนกายลูกขอลำถวายให้ปู่ฟังถึงก่อน โอว่าบายสีผู้นี้บรรทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาก็กราบบรรทาบารมีทุกพระองค์น้องนอบน้อมสมทำองค์ขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทย อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบวานวันพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจากองค์อ่อนถวายแล้วจังก่อนจังก่อนโยย้อนอ่อนกายนวลเทพไทยกายเทพแฟนกายลูกขอรำถวายปู่ฟังถึงก่อน
มื้อนี้มารวม ขอพรจากองค์ปู่ชีพขาวพร้อมกับปู่เวสสุวรรณหรือว่าปู่ตา ปู่ฟื้นปู่บุญคุ้มนะคะทุกพระองค์พร้อมกับ อนันตนาคราชทุกโขธนาคราชพญานาคทุกหมู่เรา มาประทานพรให้ลูกหลาน ได้ช่วยกันสร้างทางพุทธศาสนาด้วยปู่เด้อ จบจากเพลงนี้วอนปูของหวยนะคะเอาวอนปูของหวยคือเก่านะคะมื้อนี้วันที่2
พวกหลายเด้ พวกบ่มีเสื้อผ้า พวกบ่มีหลังคาพอได้ซุ่มพอ ได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแม่ สาธุ สาธุเด้อ งวดสิมาให้ปู่บอกแจ้งแจ้ง ไปแจ้งแจ้งสลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมาน ได้นั่งพิงหัวเสาหัว ได้นั่งพิงหัวเสาหัว มื้อนี้ลูกมาอธิษฐาน มื้อนี้ลูกมาอธิษฐาน ขอพรขอพรให้สงสารลูกแน่ ที่นาที่บ้านก็ตามแต่ เข้ามาอยู่แน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถิดนาปู่มา ขอวอนบรรดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตาย ลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถ เขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปี เศรษฐกิจทั้งโควิดก็มี โรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวอนท่านเทวดาทุกเหล่า ขอวอนท่านเทวดาทุกเหล่า ลูกมาขอเพียงเจ้าให้นำคุ้มรักษา ใต้ลุ่มฟ้าคนก็ลูกอดตาย ลูกสิลำถวายให้ปู่ในคราวนี้ อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร ให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตาย ที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจ ที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจ ที่อยู่อาศัยไม่มีสุขอยู่นอน ขอวอนท่านเทวาทุกเหล่า ขอวอนท่านเทวาทุกเหล่า ลูกมาขอเพียงเจ้ามาวอนไหว้ลูกอีแม่ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ ขอปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี ขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้ยังดี ต่อไปลูกจะสร้างความดี ขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวาย ขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกที ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดี ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดี ขอบารมีลูกจะไม่อดตาย ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่ที่พาสร้างร่วมกัน สร้างวัดให้เสริมทรงบารมี สร้างวัดให้เสริมทรงบารมี ลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อม ต่อพระองค์ลงน้อม เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ พ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี ขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดี ต่อไปลูกจะสร้างความดี ขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวาย ขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกที ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดี ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดี ขอบารมีลูกจะไม่ตกต่ำ ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดสิพาสร้างมนต์ขลัง สร้างวัดอันให้เสริมทรงบารมี สร้างวัดอันให้เสริมทรงบารมี ลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลูกน้อง ต่อพระองค์ลูกน้อง
นิมนต์ปู่ชีพขาวเนาะ ถูกต้อง รุกขาเทวดาเจ้ามารับเอาเนาะ ผลหมากรากไม้ สักการะบูชา ถามว่าลูกหลานบ้านเมืองสิมีโชคมีลาภมี มีเด้อลูกเด้อ ถามว่าสิมีโชคใหญ่แม่นเด้อลูกเด้อ สิมีผู้โชคดีเด้อลูกเด้อ อยู่บริเวณแห่งนี้ล่ะ สิมีคนโชคใหญ่เด้อลูกเด้อ ด้วยบุญบารมีปู่ชีพขาวปกปักรักษาเด้อลูกเด้อ ให้ลูกหลานได้อยู่ซุ่มกินเย็น ให้เฮ็ดตามคำมั่นสัญญาเด้อลูก อย่าผิดคำนะลูก อย่าผิดสัจจะเด้อลูกเด้อ ท้าวเวสสุวรรณเพิ่นจะประทานโชคลาภเนาะลูกเนาะ มา ให้ปู่ตาเป็นผู้บอกเด้อลูกเด้อ
จ้า
เนาะ แว่นตาบ่ทันใส่ ลืมใส่แต่แว่นตาเรื่องราวของบ่ทันเฒ่าว่า เฒ่าบ่เฒ่าก็ใส่แว่นได้คือเก่านั่นล่ะ แม่ว่าอีนางนาคเนาะ เรามาหาเรื่องท่านผู้เฒ่าแล้ว ถือบอกให้แล้วมีเรื่องละ ไม่ว่าปู่ตาปู่ชีพขาว ปู่บุญคุ้มปู่คุ้ม เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องมือนี่ อีนางราว่ามาสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกรูปทุกพระองค์ ให้มาประทานโชคลาภให้ลูกหลานบ้านเมืองให้มีอยู่มีกิน ได้ทำบุญร่วมทางนำกันเด้อพ่อเด้อ จังมันอยากให้เพิ่นถืกหลายว่าค่ะ วันนี้จะประทานพรโชคลาภให้ลูกให้หลานบ้านเมือง ให้รุ่งเรืองเรืองเรือง วันนี้วันที่ 2 ใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่วันที่ 1 แล้ว วันที่ 2 ก็ออกได้ ถ้าใจปรารถนา คุณได้ ไม่ใช่ธรรมดา วันนี้ปู่ตาจะไปว่าราชการด่วน ด่วน ด่วนจริง วันนี้จะขี่รถคันนั้น รถแดงเท่านั้น รถคันแดงเท่านั้น ที่จะออกได้วันนี้ มื้อนี้เตรียมตัว อีนางนาคเนาะ แมวติดแมงวัน เครียด แม่นบ่ บักเสียเอก บักเสียเอกอยากไปนะ ก็ไปได้
ครับ
ไม่เป็นไรเนาะ อีนางกองกอยก็ไปได้
จ้า
ส่วนอีนางของเขาพ่อ ด็อกเตอร์ยังไม่มาใช่ไหม
ครับ
ยังเตรียมตัวไม่ทัน ไม่เป็นไร รอก่อน ถามว่า คนสิไปนำหลายอยู่นี่พอว่าซั่น ไปแห่ไปแห่ คือว่าคือพอไป ทำไมจะไปไม่ได้ ไม่ได้ห้ามนะ ไม่มีกฎห้ามนะ อยากไปก็ไป ไม่อยากไปก็ต้องไป คักแน่เนาะ สำหรับมื้อนี้ คือแค่ก็รอลุ้น รอลุ้นเนาะ รอลุ้น ว่าปู่ตาคือไปกองสลาก มื้อนี้ไปว่าราชการเนาะ เหตุด่วน เหตุร้าย แจ้ง เอามันหยังเนาะบาดนี้ แจ้งหยังเนาะ แจ้งปู่ตาด่วน แจ้งปู่ตาด่วน วันนี้ลูกหลานไม่มีเงินจะใช้หนี้แล้วนะ แจ้งด่วน แจ้งด่วน ฮัลโหล หาหลักโทรศัพท์พออยู่ทางไหน ฮัลโหล ปู่ตาอยู่ไหม พ่อก็จะตอบว่า อยู่ มีปัญหาอะไรไหม อยู่ไหน อยู่ไหน ปู่ตาช่วยด้วย ไม่มีข้าวจะกิน ไม่มีเงิน แต่สมมติว่ารถ ฮัลโหล ปู่ตา ประทานหน่อย เออ ฮัลโหล ฮัลโหล อยู่ไหน ปู่ตาก็ต้องตอบไปว่า ก็อยู่ที่บ้านนะสิ บ้านปู่บ่ะ บ้านอีนางหลานั่นละ เออ ว่าไง ว่าไง เบิกเงินใช่ไหม โอเค โอเค เดี๋ยวจะพิจารณาเนาะ ฝ่ายบัญชีอยู่ไหน แต่อีนางราชาขาไหลมันคือตื่นสวย ไม่ตั้งแต่คือเฮ็ดบัญชีท่านบ่ะ เขียนหัวข้อคืออีนางราชา
จ้า
วันนี้จะเริ่มเบิกเงินแล้วนะ อีนางราชาเป็นฝ่ายบัญชีแล้ว ส่วนอีนางกองกอย
จ้าปู่
เป็นฝ่ายตรวจสอบว่า รายชื่อจ้ะ รายชื่อมาเงาคักแต่บอกเสียเอ๊ะ
ครับ
หัวหน้าห้องแค่เปิด มาเสียอ่านหนังสือออกมาเนาะ สงสัยได้ให้อีนางราชาฝ่ายบัญชีอ่าน สงสัยคือค่ายก็มูเขียนหนังสือบ่มุ่นปานใดเนาะ บ่ปานไก่เคีย อีนางราชาเขียนหัวข้อว่า วันนี้ เออ มีรายชื่อรายเสียงกับคนเขียนเข้ามา เขียนเข้ามา 970 รายชื่อ เขียน 9 7 แล้วก็ 0 เฉพาะวันนี้นะ เฉพาะวันนี้นะ 970 970 เขียนเข้ามา เออ รายชื่อมื้อเนี่ยจะได้เบิกเงินคิวหนึ่งจนฮอดคิวที่ 970 พอผู้ใดสิเป็นคิวสุดท้าย 970 นั่นนะพ่อ ผู้ใดเป็นคิวสุดท้ายรู้จักบ่
เลยจ้ะปู่
อีนางกองกอย ต้องเป็นคิวสุดท้าย
จ้ะปู่
970 970 เท่านั้น โอเคไหม
โอเคจ้ะปู่
ว่ามันว่าเจ้าของสิเป็นฝ่ายตรวจสอบถึงอุปกรณ์หมู่และอยู่ถ่ายมัน
จ้ะปู่
มันจังตอบก็ได้เนาะ
จ้า
เพราะฉะนั้น บักหัวหน้า
ครับ
บักหัวหน้าบักเสียเลย ถอดแหวนคือบักนี้กำลังจะจ่าย คือพอหาว่าหาว่าหลายบ่ได้เป็นหนึ่งหรอก เออ เดินเบิ่งบาดเออ ไปหัวหน้าห้อง เออ ตรวจสอบว่าครบบ่ 970 ครบบ่ คันบ่ครบ ก็ต้องเอามาให้มันครบ กะบ่บักเสียเออ
ครับปู่
ต้องให้ครบนะ ส่วนอีนางนางน้อย เป็นผู้นับ แฮงปึกบาดนี้นับครบบ่ โอ้ย อีนางขาเหียนก็คือได้ช่อยกันเลย
จ้าปู่
ได้ช่อยกันเลย มันคนหลายคือหยังนะ
จ้าปู่
หลายอีหลีหลาย
จ้าปู่
ต้องตรวจสอบตั้งแต่คนที่หนึ่งจนฮอดคิวสุดท้าย 970 อย่าให้ขาดเด็ดขาดนะ ขาดแม้แต่คนหนึ่งบ่ได้เด้
จ้า
พอหาเขามาบ่ครบ บ่ได้ บ่ครบบ่ได้ ต้องไปเอามาให้มันครบ 970 แค่นั้น แค่นั้น อีนางปัทมา ก็ต้องไปเบิ่งนำกัน ฮู้จักบ่
จ้า
เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงช่วยกันบ้าง
จ้าพ่อ
เพราะว่าคนมันเยอะไงลูก
จ้า
ต้องเบิ่งแล้วลูกเด้อ ต้องดูแลช่วยลูกช่วยหลานนะ
จ้า
บ่ได้เด้อ เด็กน้อยเขาเกิดมาในรุ่นแม่นบ่
จ้า
เขาอาจสิบ่ครบ อีนางปัทมาก็อ่านรายชื่อแล้วเด้อ
จ้า
ว่าผู้ใดเด้อ มีใครบ้าง มีชาติชายถวายน้ำเนาะ
จ้า
ชาติชายถวายน้ำ ชาติชายก็สิได้หรือบ่ห่วง ส่วนอีนางด็อกเตอร์ก็ถือว่าจังไร บ่ทันมาตื่นสาย กับอีนางนกแก้ว ส่วนอีนางกอกอยมันของตายหรือว่าล่ะ ของตายตัว อีนางพอตายคนไปบอก ของตายตัว ส่วนอีนางนาคน้อย ตรวจให้เรียบร้อย บ่ได้เฮ็ดหยังนำเขาดอก ถอดแนวซื่อๆ นั่นล่ะ อีนางแตงโมคือกัน ช่องหน้าช่องหลัง หลงหน้าหลงหลัง โอ๊ย จังแม่นอีหยัง พอคิดหลายว่าค่ะ จักสิคิดฟุ้งซ่านนำกระดอกกระเดือเนาะ ในเมื่อครบแล้วใช่ไหม 970 คนใช่ไหม
จ้าพ่อ
เบิกเงินได้บาท เขียนรายชื่อไว้บ่บาท
จ้าพ่อ
เขียนรายชื่อรายเสียงเรียบร้อย ครบ 970 เป๊ะเลย เป๊ะเลยแม่นบ่
จ้า
ในเมื่อครบแล้วบัดแจกเงินได้บาท ต้องแจกให้ครบ เพราะฉะนั้นลูกหลานอ้อนวอนขอพ่อมาหลายมา ขอมาหลาย พองวดรถก็บ่มี งวดบ้านก็บ่มี มีก็ว่าท่านได้จ่ายตั้งแต่งวดก่อนนั่นน่ะ งวด 90 นั่นน่ะ ชื่อ 90 มาจนฮอดเข้าปากนี่แบบนั้น เฮ็ดจังได๋ถึงมีจ่าย มีจ่ายถึง งามพอเว้าพอว่าก็พากันฟังได้ เบิ่งได้ ได้บอกหลายเทื่อ ฮู้จักบ่ บาดนี้เรียงคิวกันมาเนาะลูกเนาะ ครบ 970 คนแล้ว บาดนี้อีนางปัทมา แจกแล้วลูกเด้อ
จ้าพ่อ
พ่อสิให้มาซอยงานนะ โอเคบ่ งวด
โอเค โอเคบ่ โอเคจ้า
เดี๋ยวคันโอเคพ่อสิให้รางวัล
จ้า
อีนางปัทมาพ่อ
จ้า
เอาจังคือกุญแจอยู่ทางไหนแล้วบักเขือเอกคือกุญแจพ่อบอก
บ่เห็นแล้วปู่
เดี๋ยวหาว่ากุญแจให้ลูกอยู่นั่น เอาพวงง่ายๆ มา
พวงง่ายๆ
คือหากุญแจไปเปิดกุเด้อ ไปเปิดกุมา เออ มาแจกลูกแจกหลานเบิ่ง มามือจักลูกบ่เบิ่งก็ว่าหมายเลข หมายเลขนี่ก็ไม่ มันเอาลูกหลายระบัดเสียอีก ลูกนี่ก็บ่มา ลูกนี่ก็บ่มา ลูกนี่ก็บ่ ลูกนี่ก็บ่มา มันคือบ่มี เอาจังซี่ ไหนดูตู้เซฟพ่อสิ
ตู้เซฟ
เออ ดูกลางๆ ตู้เซฟ มันบ่มี เอามาบ่ถือว่ากับพ่อบ่ได้ละ มันสิเปิดได้จังได
เอาละปู่
เอามาโลด แล้วสิเรียกเองละ
เดี๋ยว
บ่ทันแม่นด้วยนี่รถมันรถ อันนี้รถพ่อตัวเนี่ย มันสิเปิดกูได้จังได ทางแม่เนาะ อีนั่นก้องก่อน เอามาใหม่ อันนี้ก็บ่
ที่จ้าปู่
เดี๋ยวตรวจสอบกันแล้ว อันนี้ก็บ่มา อันนี้ก็บ่มา มันบูดแล้วเนาะ สงสัย เดี๋ยวเบิ่งดูนี่ก่อนเนาะ มาไม่เวกนะ ลูกนี่ล่ะเปิดกูได้ ลูกนี้เปิดกูสมบัติได้ ไม่เห็นบ่ได้แล้วนี่ เปิดกูสมบัติได้ บ้านนี้จะไปเปิดกูสมบัติแล้วนะ เนี่ย อีนางกังกอยเอาลูกนี้แล้ว
จ้าปู่
ให้อีนางปัทมาไปเปิดกูสมบัติมา แล้วบาทหนึ่ง มันหลายคน 970 ใช่ไหม แต่ผู้ละเท่าไหร่จะสิครบบาท
มีเลข
พิจารณาเบิ่ง เกิด 90 เอาจังที่แต่คนละ 90 90 90 90 ตั้งแต่หัวโต๊ะค่ะ โอเคบ่
จ้าปู่
ให้มันได้ครบกันปะ 90 ครบอยู่แล้วเนาะ เพราะว่า 90 ได้ทุกคนนะ คันมาก 970 ได้หมดทุกคนเด้อ แก่คนละ 90 90 เนาะ
จ้า
ชัดเจนบ่ปะ
จ้า
นั่นล่ะ พอได้ตัวช่วยมาแล้ว ให้อีนางปัทมาไปแก่เขา ไปบัดที่อย่าลืมเด้อ อีนางราชาขาแรก
จ้าปู่
ห้ามเขียนตกนะ ตั้งแต่ผู้ที่ 1 ฮอดคนที่ 970 เขียนไว้ 970 ให้มันครบนับไปแล้ว one two three four five six seven eight nine 10 ครบนะ
จ้า
ต้องครบนะ ห้ามตกแม้แต่คนเดียวนะ แล้วก็คนนี้ก็ 90 คนนี้ก็ 90 คนนี้ก็ 90 พ่อดิ อีนางปัทมาผู้ขาเลยเป็นผู้เท่าไหร่พอพิเศษ พ่อเป็นพิเศษอีกนะ ในเมื่อถามนะ ทำงานดีเนาะ ครบคน เดี๋ยวพ่อสิให้พิเศษไป พ่อสิให้พิเศษอีก อ้าว ว่ามาผู้ใดสิว่าหยัง
สายบุญจ้ะปู่
อันนี้สายบุญร่วมทำบุญทั้งนั้น
จ้า เขียนยังบ่ทันได้หมดเลยจ้ะปู่
มันเขียนบ่หมดดอกหลายปาน
จ้า
มื้ออื่นแท้สินะ โอ้ย เอาเนาะ ชาวผู้ไทยละมาแล้ว มาเอาแนวละมันไว้ มาเอาในมันไปหวานเด้อเนาะ อายเอ้ย อายเอ้ย ผู้นี้มื้ออื่นน่ะนะ เขาสิมาร่ำถวายก่อนเลย สัญญากันแล้วเด้อกับชาวผู้ไทย ชาวนอกคนสวย สิแต่งตัวสวยๆ มาให้อีพ่อเบิ่งว่าซั่น เออเนาะ มาที่อ่านละบอนบัน นางเช้าอีหยังวะ นางเช้าสุมาลี นางเช้าสมหญิง ชื่อว่าสมหญิงกับ
สมหญิงปู่
ชื่อว่าจังซี่เนาะ โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ คักแน่เนาะ ชื่ออีหยัง ชื่อสมหญิง บ่แม่นสมเหง พอสมหญิง ว่าจังคือว่า มีแต่นางสาวแต่พ่อว่า มาถามถอพ่อเฮ็ดหยัง โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ ละเอ้ย ละเอ้ย มีแต่นางสาวพ่อว่าเฒ่าแล้วบ่อยู่สมเฒ่า ผู้ใดก็อยากเป็นสาวทางหน่อยเนาะ เบิ่งดูมีแต่นางสาวเบิ่งดู เอาจังคือ พอเปลี่ยนใหม่ไป บ่เปลี่ยน เหมือนเดิม เหมือนเดิม แข็งเทิงแข็ง เกลือจิ้งเกลือ บ้านนี้ ผู้ใดบ่อยากเฒ่าแม่นบ่
จ้าปู่
ถ้าคนไหนไม่อยากแก่ให้ใส่ชุดนักเรียน ชุดนักเรียน ผู้ใดสิไปนำพ่อก็ไป
จ้าปู่
แล้วก็ไปโกหก พ่อสิพาตั๋วไป ตั๋วสิพ่อ บ่ตั๋วจังได้ เฒ่ากับเฒ่ามานะ เป็นนางสาว พ่อว่าคันอยากเป็นนางสาว พ่อสิบอก แผนซ้อนแผน เข้าใจไหม อีนางกองก้อย
จ้าปู่
เตรียมตัวเลย
จ้า
ใส่ชุดนักเรียนเหมือนพร้อมกับอีนางปัทมา คักแน่เนาะ หาไปฮอดทางว่าราชการคือว่าจังไดก่อน หนูอายุเท่าไหร่ 15 ค่ะ นี่ คนนี้หัวหงอกหงอกเท่าไหร่ ของอีนางนกแกงแหวง เท่าไหร่ ตอบมา 15 ค่ะ อีนางนกแกงแหวงก็อยากเป็นสาวนำเขา เว้ามาพอจากหัวล่ะ บ้านนี่ผู้ใด ด็อกเตอร์สมพร แต่งตัวบ่ทันเขา ใส่ชุดนักเรียน โอ้ย มาผู้หายคักมาอีนางสมพร ไปใช้บ่ทันบ้านทันเมืองเขา ด็อกเตอร์สมพร ครับผม มาทางเบ้าคือ อีนางสมพร โอ้ สวัสดีค่ะ ว่าทางหนูมาฉาย ว่าทางหนูมาฉายเฮ็ดหยังเด้อ ใส่กระโปรงอยู่ค่ะ เขาตอบไป 15 มั้ง ถ้าเบิ่งอีนางสมพรหัวหลังคืนคู่แล้ว พอบอกแล้วแม่นบ่ ว่าไปตัวอายุ 15 15 บ่ต้องไปบอกนามสกุลอีหยังจริง บ่ต้องไปบอกอายุจริง เข้าใจบ่ ก็ยังว่าตัวตัว อีนางสมพรโพโวเคเวนางบ่อา บ่ฟังบ้านฟังเมืองเขา เออ อีนางปัทมาก็ตอบว่า อายุ 15 ค่ะ อีนางนกแกงแว้งก็ 15 คือกัน ผู้ใด 15 มั้ง มีแต่อีนางสมพรไปตอบขึ้น บ่คือบ้านคือเมืองเขา เออ ด็อกเตอร์สมพร อายุกี่ปี 50 ค่ะ ว่าซั่น โอ๊ย ไปนั่งจักไปว่ากัน บอกว่า 15 15 ตอบขึ้นว่า 50 มั้ง อีนางสมพรมันหัวล้านมือคู่คือหยัง เขาอีหยังมาบอก บ่ฟังบ้านฟังเมือง อ้าว เป็นนางสาวไม่ได้นะ ด็อกเตอร์นะ ถือว่าแก่กว่าเพื่อน ว่าซั่นว่า เขาก็เลยคัดออก โอ้ย เรื่องนั้นก็บ่ผ่านนำเขา อีนางสมพร ข้อตอบบ่คือบ้านคือเมืองเขา เบิ่ง มันเป็นจั่งซั้นเด้อ แต่ป่านนี้ยังพาเรามา มาก็สิมาแวกแวกอีกแล้ว มาเถียงพ่อ แม่ของบ่ฟังปากฟังไผแม่นบ่ เออ บาดนี้ให้ลูกให้หลานมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรง ทุกผู้ทุกคนให้ร่ำร่ำรวยรวย ถูกหวยทุกคนนะลูกนะ สาธุ เจริญ สาธุ เจริญ